ในใจกลางความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน มีผืนป่าโบราณที่ถูกขนานนามด้วยความยำเกรงว่า ดงโขมด ดินแดนที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเขตแดนของสิ่งลี้ลับ เป็นที่อาศัยของวิญญาณและเจ้าป่าเจ้าเขา แม้ในเวลากลางวัน ป่าแห่งนี้จะดูงดงามไม่ต่างจากที่อื่น แต่เมื่อตะวันคล้อยต่ำ บรรยากาศจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มีคำร่ำลือจากพรานป่าและผู้เฒ่าผู้แก่ว่า น้อยคนนักที่จะกล้าล่วงล้ำเข้าไปในดงโขมดหลังพลบค่ำ หลายคนเคยได้ยินเสียงปริศนาคล้ายเสียงดนตรีไทยแว่วมาจากในป่าลึก บางคนเห็นแสงไฟประหลาดลอยไปมาอยู่ระหว่างต้นไม้ใหญ่ และที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องเล่าของคนที่เคยหลงเข้าไป แล้วหาทางออกไม่ได้ เดินวนเวียนอยู่เป็นวันๆ ราวกับถูกบางสิ่งบังตาไว้ ว่ากันว่า วิญญาณในดงโขมดไม่ได้มุ่งร้ายต่อทุกคน แต่จะคอยปกปักรักษาผืนป่าจากผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเท่านั้น ตำนานแห่งดงโขมดจึงเป็นทั้งความน่าสะพรึงกลัว และเครื่องเตือนใจถึงความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ คุณล่ะครับ คิดว่าเสียงและแสงไฟปริศนาเหล่านั้น คือวิญญาณผู้พิทักษ์ หรือเป็นเพียงกลไกของป่าที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง